สวัสดีครับ FC และพี่น้องทุกท่านวันนี้อยู่กับ Nissan Tida นะครับก่อนปิดร้าน วันนี้ฮะติดตั้งจอ Android ขนาด 9 นิ้วฮะ ใน Nissan Tida นะฮะตัวนี้ฮะ งานสวยๆขนาด 9 นิ้วแรม 4 นะครับ 64 นะฮะภาพสวยนะฮะนี่ฮะดูภาพดูความคมชัดของภาพนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้า fader กันหน่อยนะฮะนี่ฮะนี่หน้าจอหลักนะครับ อันนี้หน้าจอแอปพลิเคชันนะฮะ background ด้านหลังเปลี่ยนได้นะฮะมี Android Auto Apple CarPlay ครับ รวมถึง YouTube ระบบสั่งเสียงนะครับ นี่ฮะสวยๆภาพสวยๆนะสั่งเสียงให้ดูสักนิดหนึ่งนะฮะ ลองดูนะครับ เนี่ยเข้าไปที่รูปแว่นขยายนะครับ แล้วก็รูปไมค์ Transformer 4K เดี๋ยวให้ดูภาพ 4K นะความคมชัดของภาพนะครับ ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูฮะ ลองดูฮะ อ๋อโอเคนี่เป็นภาพเล็กนะฮะ เป็นวิดีโอสั้นนะครับที่อยู่ใน ดูไปฮะลองดูนี่ก็ได้ครับ ให้ดูความคมชัดของภาพนะ ภาพนี่ระดับ 1K นะฮะตัวนี้ฮะ ดูสีของภาพนะ ดูสีของภาพ ดูความคมชัดของภาพใกล้ๆฮะ ภาพสวยนะฮะ อันนี้มันปรับ auto นะฮะ ผมจะปรับให้ใหม่ฮะนี่ฮะ ใครอยากได้แบบนี้ inbox มาได้เลยนะฮะ ระบบ control พวงมาลัยเบาเสียงเร่งเสียงยังคงใช้งานได้นะฮะในส่วนนี้ นี่ฮะ เดี๋ยวนะขออนุญาตดูหน่อยนะฮะ control เดิมยังใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ สวยจริงๆฮะขนาดของ Tiida สวยเลยครับ ใครอยากได้แบบนี้ inbox มาได้เลยนะครับ